สงสัยกันใช่ไหมครับว่าแป้งแคลเซียมกับทัลคัมน่ะ มันต่างกันยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบให้ สวัสดีครับ ผม เอ เอ็ม เค Resin วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆกับเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่จะมาตอบคำถามของคนทำงานเรซินที่สงสัยและสอบถามกันมามากมายกับเรื่องราวต่างๆของคนทำงานเรซิน วันนี้จะมาตอบคำถามกับคำถามที่ถามกันมาว่าแป้งแคลเซียมกับแป้งทัลคัมมันต่างกันอย่างไร เรามาหาคำตอบกันครับ สำหรับแป้งแคลเซียมและแป้งทัลคัมนั้นในอุตสาหกรรมงานหล่อเรซินมันมีหน้าที่หลักในการทำงานได้แก่ หนึ่ง เป็นสารเพิ่มเนื้อเพิ่มปริมาตรหรือว่าเพิ่มปริมาณให้กับงานหล่อเรซินนะครับผม สอง เพิ่มความแข็งให้กับงานหล่อ สาม เพิ่มความหนืดให้กับเนื้อเรซินเพื่อการการไหลย้อยและการทำเป็นผิวเจลนะครับผม สี่ เพิ่มความทึบแสงในกรณีที่ต้องการทำสีภายนอกหรือไม่ต้องการความโปร่งแสงของเนื้องานเรซิน ห้า เพิ่มน้ำหนักให้กับเรซิน แล้วก็ หก เพื่อลดต้นทุนในการหล่อเรซินในกรณีที่ใช้เรซินในงานหล่อเยอะๆนะครับ แต่ว่าแป้งตัวไหนเนี่ยมันเหมาะสมกับการใช้งานอย่างไร หรือว่าเราจะต้องใช้มันกับงานไหนนั้น เราได้จำแนกไว้ สี่ ข้อหลักๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชนิดของแร่หินที่ใช้ในการผลิต แป้งแคลเซียมผลิตได้จากหินหลายชนิดนะครับ เช่นแร่หินแคลไซต์ หินปูนนะครับ ปูนขาวหรือว่าหินอ่อน ซึ่งที่นิยมนำมาผลิตมากที่สุดจะเป็นแร่แคลไซต์ครับ เพราะให้ค่าความบริสุทธิ์และค่าเสถียรที่ดีที่สุด แล้วก็ทำเป็นแป้งแคลเซียมคาร์บอเนตได้ดีที่สุด ส่วนแป้งทัลคัมนั้นผลิตมาจากหินทาร์กหรือที่เราเรียกกันว่าหินสบู่ ซึ่งหินทาร์กเนี่ยในเมืองไทยค่อนข้างมีน้อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแป้งทัลคัมจึงพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะ พึ่งพาการนำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งมีหินทาร์กบริสุทธิ์ที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่าแร่หินที่ใช้ในการผลิตของแป้งทั้งสองตัวนี้มาจากหินที่ต่างชนิดกัน สอง ความแข็งเมื่อเป็นเนื้องานหล่อเรซินแล้ว แป้งทัลคัมนั้นเมื่อเป็นงานหล่อแล้วเนี่ยจะให้ค่าความแข็งที่แข็งกว่าแป้งแคลเซียม ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงต้องเลือกแป้งทัลคัมในการหล่องานไฟเบอร์กลาส เพราะว่ามันให้ค่าความแข็งของเนื้องานไฟเบอร์กลาสที่แข็งกว่านั่นเอง ส่วนแป้งแคลเซียมจึงนิยมใช้ในงานหล่อเรซินเพราะมีเนื้อความแข็งของเรซินที่น้อยลงจึงสะดวกต่อการขัดแต่งนะครับได้ง่ายกว่า ดังนั้นความแข็งของเนื้องานหล่อเรซินนั้นแป้งทัลคัมให้เนื้อที่แข็งกว่าแป้งแคลเซียมครับ สาม สีเมื่อผสมกับงานเรซินแล้ว ในรูปลักษณ์ของการเป็นแป้งทั้งแป้งแคลเซียมและแป้งทัลคัมนั้น เราไม่สามารถดูออกได้เลยว่าทั้งสองตัวนั้นมีสีแตกต่างกันอย่างไร แต่เมื่อเรานำมาผสมกับตัวเรซินแล้วนะจะพบได้ว่า เรซินที่ผสมกับแป้งทัลคัมให้สีที่คล้ำกว่า สีทัมออกเทาๆมากกว่า ส่วนแป้งแคลเซียมนั้นให้สีที่สว่างกว่า หรือว่าขาวกว่านั่นเอง ในเรื่องของการเลือกใช้งานนั้น จึงเลือกตามความเหมาะสมของสีของงานของแต่ละบุคคล ดังนั้นสรุปข้อนี้ก็คือแป้งทัลคัมให้สีที่คล้ำกว่าแป้งแคลเซียมครับ สี่ ราคา แป้งทัลคัมมีราคาที่สูงกว่าแป้งแคลเซียมถึง สาม เท่าด้วยกัน สาเหตุหลักๆนั่นก็เกิดจากการที่แป้งทัลคัมนั้นพึ่งพาการนำเข้ามานั่นเอง ส่วนแป้งแคลเซียมนั้นสามารถผลิตได้ที่เมืองไทย แล้วก็มีมากพอสำหรับการทำอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์นะครับ ดังนั้นแป้งทัลคัมแพงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลยครับ เพิ่มเติมข้อมูลอีกนิดนึงสำหรับเรื่องความละเอียดของตัวแป้งนะครับ ทั้งแป้งทัลคัมและก็แป้งแคลเซียมที่จำหน่ายในบ้านเราโดยส่วนใหญ่นะครับ มีค่าความละเอียดที่เท่าๆกันก็คือ สามร้อยยี่สิบห้า เมชนะครับ ส่วนความละเอียดที่ละเอียดมากขึ้นหรือว่าน้อยลงนั้นหากเพื่อนๆสนใจในการที่นำมาผลิตตัวงานเองเนี่ย แนะนำให้ติดต่อสอบถามยังผู้ขายที่ เพื่อนๆติดต่อค้าขายกันอยู่นะครับผม เพื่อนๆคงได้เห็นความแตกต่างระหว่างแป้งแคลเซียมและแป้งทัลคัมมาใช่ไหมครับว่าทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันอย่างไร และเพื่อนๆคงเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานของตัวเองได้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาและข้อมูลต่างๆที่เราได้นำเสนอนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเพื่อนๆคนทำงานเรซิน สุดท้ายก่อนจากขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์งานดีๆนะครับคอนเทนต์ดีๆมาฝากกับเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ